สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ่มก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ชุดทดสอบแอนติเจนนะคะ เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตนเองกันค่ะสำหรับชุดทดสอบที่มีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดในตอนนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อด้วยกันค่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะ เราจะต้องเลือกชุดทดสอบที่ได้รับการรับรองจากอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นร้านขายยาค่ะ ห้ามเลยนะคะห้ามที่จะซื้อจากร้านค้าออนไลน์หรือตามอินเทอร์เน็ตต่างๆค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทดสอบกันนะคะ เราก็จะต้องทำความสะอาด โต๊ะกันก่อนนะคะ โดยการใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดทำความสะอาดค่ะ สำหรับชุดทดสอบที่เราจะมาสาธิตกันในวันนี้นะคะ จะเป็นชุดทดสอบชนิดที่มีน้ำยาบรรจุอยู่ในหลอดทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการเก็บตัวอย่างนะคะ เราก็จะใช้ไม้สวอปนะคะ แหย่เข้าไปในโพรงจมูก โดยที่เราจะเงยหน้าขึ้นประมาณ เจ็ดสิบ องศา และแหย่ไม้สวอปเข้าไปในโพรงจมูกให้ลึก หมุนไม้สวอปประมาณ ห้า ครั้ง ในโพรงจมูกทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็นำเอาไม้สวอปนะคะ ทิ่มลงไปในหลอดนะคะ ที่มีน้ำยาบรรจุอยู่ แล้วก็ให้หมุนนะคะ ตัวไม้สวอปนะคะ ไปมา ห้า ครั้ง โดยที่เราทำการบีบหลอดด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราปิดฝาหลอดทดสอบนะคะ ด้วยจุก สำหรับหยดน้ำยานะคะ ปิดให้สนิทนะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ ให้วางบนพื้นราบนะคะ ห้ามยกขึ้นมาโดยเด็ดขาดนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเอาตัวหลอดนะคะ ทดสอบที่เราได้ทำการเก็บตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะหยดน้ำยานะคะ ลงไปในช่องของตลับนะคะ โดยวิธีการใช้ของชุดทดสอบนี้นะคะ ระบุว่าให้หยดลงไปทั้งหมด สาม หยดค่ะ หลังจากที่หยดตัวน้ำยาที่เราเก็บตัวอย่างเรียบร้อยลงไปในช่องหยดน้ำยาแล้วนะคะ ก็ให้รอเวลาอ่านผลค่ะวิธีการอ่านผลค่ะ ถ้าขึ้นขีดสีแดงหนึ่งขีดที่ตัว C นะคะ แสดงว่าตรวจไม่พบเชื้อค่ะ แต่ถ้าหากตรวจพบขีดสีแดงจำนวนสองขีด ขึ้นที่ตัว C และตัว T แสดงว่าผลเป็นบวก ตรวจพบเชื้อโควิดค่ะ แต่ถ้าชุดทดสอบไม่ปรากฏขีดใดๆเลยนะคะ หรือว่าปรากฏขีดสีแดงที่ตัว ที เท่านั้น แสดงว่าชุดทดสอบนั้นใช้งานไม่ได้นะคะ จะต้องทิ้งชุดทดสอบไปค่ะ แล้วก็ซื้อชุดทดสอบใหม่มาใช้งานนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นวิธีการทิ้งชุดทดสอบนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะต้องเตรียมน้ำเปล่านะคะ ที่ผสมกับน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือว่าน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ ให้เปิดฝาแล้วก็ทิ้ง อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ปิดฝานะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เขย่าขวดเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ให้ใส่ลงในถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ถอดถุงมือนะคะ แล้วก็ให้มัดปากถุงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำไปทิ้งในถังขยะอย่างเหมาะสมค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ขอฝากเน้นย้ำเพื่อนๆที่อยากจะซื้อชุดทดสอบแอนติเจนมาทดสอบด้วยตนเองนะคะว่าจะต้องซื้อจากร้านขายยาที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ปลอดภัยห่างไกลจากโควิด สิบเก้า กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ